ว้าย เอ้า อุ๊ย เจ้าสิไปไสพ่อใหญ่ เจ้าสิไปไส
กูสิหนีจากมึงนั่นแหล้ว
เอ้า สิไปหนีไปจังได๋ ฮะ
มึงฮู้บ่ กูอยู่กับมึงน่ะ ไปงานแต่งลูกไผ่ มึงก็เฮ็ดให้กูขายหน้าขายตาคน
ขายหน้าหม่องใด ข่อยบ่งามหม่องใด ข่อยบ่งามหม่องใด เจ้าเบิ่งก็ดู ข่อยบ่งามหม่องใด เอ้า
กูไปนั่งหม่องใดเขาก็เหลียวเบิ่งกูว่าซั่น โอ้ย มึงเฮ็ดให้กูอับอายขายหน้าขี้หน้ากูคักบ่มึงอะ
มันสิเป็นจังซั่นอยู่ติ ข่อยคืองาม
มันจังได๋ กูบ่อยู่นำมึงดอก กูสิหนีมื้อเนี่ย
โอ้ย เจ้าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
กูว่า
เจ้าคิดให้มันดีซะก่อน คันเลิกกับอีนี่น่ะ บ่มีผู้เอาเจ้านะ ข่อยสิบอกเจ้านะ
โอ้ย กูบ่อึดดอกโจกโลกฟ้าเนี่ย มันเยอะแยะแม่ญิงอะ
เฮ้ย เจ้าจะมาขี้คุยกับกูเถาะเว้ย
บ่ว่าแต่ขี้คุยแล้ว
คันมึงไปมึงก็ไป แต่มึงรู้บ่ บ้านผัวเก่ากูเด้ บ้านลูกไผ่มึงน่ะ
ฮะ
บ้านผัวเก่ากูเด้ มึงไปโลดวะ
บ้านผัวเก่า
มึงไป มึงฟ้าวไป กูสิได้โทรเอาบักนั่นมา
ฮะ
มึงบ่คิดฮอด มึงอะไรกันกับกูก็ย้อนกินเหล้าวงเหล้านี่ตั๊ว
เอ้า
ฮะ
แม่นอีหลีติยาย
ว่าแต่แม่นมึงฟ้าวไปโลด ไป กูบ่ให้มึงอยู่นำ มึงลั่นปากว่าสิหนีจากกูแล้วก็ไป กูสิได้โทรกริ่งบักนั่นคืนมาหากู กูบ่อึดบ่อยากแล้ว ไปเลย กูบ่ดีหม่องใด กูบ่งามหม่องใด มึงถามมันก็ดูหม่องใด กูนี่คือมีแต่แนวดีๆ แท้ ฮะ มึงขายหน้าหม่องใด กูบ่งามหม่องใด
ก็ขายหน้า
มึงเครียดอีหยัง
บ่เครียดจังใด ก็เจ้าไปเต้นไปเย่ ข่อยก็อายคนตั๊ว
โอ้ย เขาม่วนกันเบิดบ้าน กูสิอ่อนซ้อนเด้อ
เจ้าไปเต้น
อยู่ไสกูก็ม่วนได้ อยู่เมืองใดกูก็ม่วนได้
เจ้าบ่ให้เกียรติข่อยจักเม็ดเนาะ
โว้ย สิมาเกียรติอีหยัง ได้เกียรติอีหยังกะดอกกะเด้แท้
เต้นว่าซั่น โอกเอกโอกเอก
เฮ้ย ผู้ใดเขาก็เต้นกันทั้งนั้นล่ะ
เทิงเมาเทิงข่อยก็อยากอายเขาตั๊ว
เฒ่า คันเจ้าคิดสิหนีจากข่อย คิดให้ดีๆ หนักหนักหนักคักคัก เจ้าค่อยหนีเด้อ มึงรู้บ่ คันมึงหนีจากกูน่ะ กูสว่างพอปานหยังเด้อ กูบอกให้ เพราะว่าอยู่ กูไปมื้อนี้ติ ผัวเก่าก็ออกมาต้อนรับกู กูบ่บอกมึงซื่อๆ
เอ้า
กูสิบอกให้ ระดับกูน่ะ มันบ่อึดอยู่แล้ว
แม่นอีหลีติยาย
โอ้ย กูไปตั๋วมึงหยัง กูบ่อึดเด้ ผัวเก่ากูยังบอกให้กูไปอยู่นำมันพุ้น สิบล้อก็มี รถดำก็มี รถเกี่ยวก็มี พุ้นล่ะ กูมาสิเอา มึงไปโลด ไป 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 ไปจากกูเลย ไป ไปทำไม เอ้า แล้วมึงสิไปหยัง กลับมาแม่
ข่อยบ่ไปดอกยาย
โอ้ บ่แน่นี่หว่า กับกูนี่บ่แน่นี่หว่า